ถ่ายภาพสินค้าเจ้าตัวน้ำจิ้ม ประมาณอย่างนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะรูปทรงอย่างนี้นะครับ เราจะถ่ายอะไรบ้าง เรามีขั้นตอนการถ่ายยังไงนะครับ มีขั้นตอนการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ ไปชมได้ในคลิปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการถ่ายทำนะครับ มาดูนะครับว่าเราทำยังไงบ้างนะครับ เพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุดนะครับ ใช้ F11 ไปเลยครับ เพื่อที่จะให้ เกิดความคมชัดครอบคลุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ วัดแสงนะครับให้ โอเวอร์มา 1 stop นะครับ สักใบก่อน ได้ speed เท่าไหร่โอ้ขอเอา ISO ลงนะครับ เหลือ ISO 100 นะครับ ได้ speed 1:30 เพราะฉะนั้น ต่อให้ตั้งขาตั้งกล้องนะครับ เวลาเรากดชัตเตอร์เราก็ ไม่สามารถจะ ลั่นชัตเตอร์ได้นิ่งหรอก เวลาเรากดไปแล้วมันจะไม่นิ่ง ขอตั้งเวลา 2 วิแล้วกัน แล้วก็ white balance ผมขอตั้ง เป็น manual นะครับ ซึ่งได้ manual เอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ ถ้ายังไม่พอเดี๋ยวจะเอา gray card วางอีกทีนะครับ ขอถ่ายสักใบก่อน เจอได้ gray card มาแล้วนะครับ ก็ ถ่ายไว้สักหนึ่งใบ white balance เราชัวร์แน่นอนครับนี้ ไม่ต้องห่วงเลยครับ สีตรงแน่นอน เดี๋ยวถ่ายต่อแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็เลือกภาพนะครับสำหรับ ไปไดคัตนะครับ เมื่อเลือกภาพได้แล้วนะครับ เราก็ทำการไดคัตนะครับ ก็ไดคัตหลายๆภาพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพขวด ตั้ง นะครับ ตอนนี้ขวดตั้งเราไดคัตไปแล้วนะครับ อันนี้ให้ดูภาพขั้นตอนการไดคัตนะครับ อันนี้ไดคัตขวดนอนนะครับ เพื่อนำไปใช้งานนะครับ เมื่อเราไดคัตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดอีกแอปหนึ่งนะครับ นำภาพที่ไดคัตนะครับ ไป ออกแบบกราฟิกนะครับ ใส่ตัวหนังสือใส่อะไรพวกนี้เข้าไปนะครับ จัดวางให้เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่า เราถ่ายมาแค่ขวดเดียวนะครับ แต่ว่าเราสามารถจะเพิ่มให้เป็น 2-3 ขวดก็ได้นะครับ นี่คือเทคนิคกราฟิกทั้งหมดเลยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธีการถ่ายภาพน้ำจิ้มสุกี้ในขวดแบบนี้นะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ เรามาปิดท้ายคลิปด้วยภาพที่ผมออกแบบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ สวัสดีครับ